เบ็ด6ตัวเพื่อฆ่าสัตว์ทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนพรานเบ็ดซัดเบ็ดที่เกี่ยวเหยื่อลงไปในห้วงน้ำลึก ปลาที่เห็นแก่เหยื่อตัวใดตัวหนึ่งจะพึงกลืนเบ็ดนั้นเข้าไป ภิกขุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แหละ ปลาที่กลืนเบ็ดตัวนั้นถึงแล้วซึ่งความพินาศ ถึงแล้วซึ่งความฉิบหายเพราะพรานเบ็ด ถูกพรานเบ็ดนั้นทำได้ตามความชอบใจ ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น เบ็ด6ตัวเหล่านี้มีอยู่ในโลกเพื่อความฉิบหายของสัตว์ทั้งหลายเพื่อฆ่าสัตว์ทั้งหลาย เบ็ด6ตัวนั้นอะไรบ้าง คือ รูปที่เห็นด้วยตามีอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ ถ้าภิกขุเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งรูปนั้น ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เราเรียกว่าผู้กลืนเบ็ดของมาร ถึงแล้วซึ่งความพินาศ ถึงแล้วซึ่งความฉิบหาย ถูกมารผู้มีบาปทำได้ตามความชอบใจ เสียงที่ได้ยินด้วยหูมีอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ ถ้าภิกขุเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งเสียงนั้น ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เราเรียกว่าผู้กลืนเบ็ดของมาร ถึงแล้วซึ่งความพินาศ ถึงแล้วซึ่งความฉิบหาย ถูกมารผู้มีบาปทำได้ตามความชอบใจ กลิ่นที่รู้ได้ด้วยจมูกมีอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ ถ้าภิกขุเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งกลิ่นนั้น ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เราเรียกว่าผู้กลืนเบ็ดของมาร ถึงแล้วซึ่งความพินาศ ถึงแล้วซึ่งความฉิบหาย ถูกมารผู้มีบาปทำได้ตามความชอบใจ รสที่รู้ได้ด้วยลิ้นมีอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ ถ้าภิกขุเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งรสนั้น ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เราเรียกว่าผู้กลืนเบ็ดของมาร ถึงแล้วซึ่งความพินาศ ถึงแล้วซึ่งความฉิบหาย ถูกมารผู้มีบาปทำได้ตามความชอบใจ โผฏฐัพพะที่รู้ได้ด้วยกายมีอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ ถ้าภิกขุเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งโผฏฐัพพะนั้น ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เราเรียกว่าผู้กลืนเบ็ดของมาร ถึงแล้วซึ่งความพินาศ ถึงแล้วซึ่งความฉิบหาย ถูกมารผู้มีบาปทำได้ตามความชอบใจ ธรรมที่รู้แจ้งด้วยใจมีอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ ถ้าภิกขุเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งธรรมนั้น ภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เราเรียกว่าผู้กลืนเบ็ดของมาร ถึงแล้วซึ่งความพินาศถึงแล้วซึ่งความฉิบหาย ถูกมารผู้มีบาปทำได้ตามความชอบใจ